สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินคลอง 8 ธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีค่ะ ที่ดินของเราอยู่ใกล้กับสหการประมูลคลอง 8 นะคะ อยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกนะคะ ประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะ เมื่อท่านเดินทางจากหลังตลาดคลอง 8 นะคะ เดินทางเข้ามาก็จะพบที่ดินแปลงนี้นะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ เราก็จะมีการทำถนนลูกรังด้วยนะคะ บริเวณนี้นะคะ ส่วนตอนนี้นะคะเรากำลังเคลียร์ริ่งแปลงที่เราเปิดขายนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็เคลียร์ริ่งถึงบริเวณโซนแปลงหมายเลข7นะคะ แปลงที่เราเปิดขายตอนนี้นะคะ ก็จะมี 4/2 แปลงที่ 5 แปลงที่ 6 แปลงที่ 7 นะคะ ช่วงที่เราเคลียร์ริ่งตอนนี้นะคะ โปรดติดตามนะคะ ใครที่สนใจอยากได้ที่ดินคลอง 8 นะคะ สนใจนัดชมที่ดินกับคุณตุ๊กได้ที่เบอร์โทร 0992216289 นะคะ ที่ดินที่เราเปิดขายนะคะ ขนาด 200 ตารางวาถึง 1 ไร่นะคะ หรือ 400 ตารางวานั่นเองค่ะ ตารางวาละ 1,500 บาทถึง 12,000 บาทนะคะ ต่อตารางวานะคะ โซนที่เป็นพื้นที่สีม่วงนะคะ จะถึงแปลงหมายเลข 5 นะคะ ส่วนถัดไปนั้นจะเป็นพื้นที่สีชมพูนะคะ ขนาดแปลงละ 1 ไร่นะคะ ท่านใดสนใจพลาดไม่ได้เลยค่ะ อยู่ใกล้ถนนรังสิตนครนายกมากๆนะคะ หรืออีกหนึ่งเส้นทางนะคะ คุณลูกค้าสามารถเดินทางเข้าทางรังสิตการ์เด้นได้นะคะ จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ เข้ามา แล้วก็มาลัดเข้าแปลงตรงนี้นะคะ ตรงบริเวณที่รถเกต จอดอยู่นะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราก็จะมีการทำถนนลูกรังด้วยนะคะ วันนี้ตุ๊กก็เลยพามาอัปเดตบรรยากาศล่าสุดให้กับคุณลูกค้าได้เห็นกันนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเคลียร์ริ่งเลยค่ะ ที่ดินสวยทำเลดี ราคาถูกต้องทีมขาย 88 เท่านั้นนะคะ นึกถึงที่ดินทีมขาย 88 ก็นึกถึงตุ๊กนะคะ เบอร์โทร 0992216289 ค่ะ สวัสดีค่ะ